ครับผมก็เป็น short film นะครับเส้นเรื่องเดิมนะครับผมก็ที่จริงจะปล่อยไปแล้วล่ะตอนนี้ก็คือปล่อยแล้ว1 ทุ่มนะครับผมดูได้ที่ YouTube Channel PP Krit Entertainment นะครับแล้วก็เป็น short film ครั้งแรกด้วยที่ PP Krit Entertainment ได้ทำครับผม
ทำไมคิดว่าจะมีซิงเกิลนี้จะทำ short film มาให้ได้
ทำไมอยากทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับคือจริงๆแล้ว พอเราจะทำเพลงที่3นะครับชื่อเพลงว่าเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับผมเป็นซิงเกิลที่3ของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงช้าแล้วก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับอารมณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าเราทำ short film ตัวนี้ดีกว่าเพื่อมาขยายอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเพลงนี้ด้วยครับผม
ครับ
ปกติเขาจะปล่อยเพลงก่อนแล้วค่อยตามด้วย
เนี่ย
MV หรือตามด้วย short film มันแต่ของ
ครับ
ของพียังไม่มีใครได้ฟังเพลงเลย short film มาก่อนเลยแต่ไม่เราเลือกเป็นแบบนี้
ใช่ครับ คือจริงๆตั้งใจให้คนเข้าใจความรู้สึกของตัวเพลงก่อนอยากให้เข้าใจว่าจริงๆแล้ว message ข้างในตัวเพลงนี้มันจะเป็น mood and tone ประมาณไหนในความเข้าใจของพีแล้วก็ผู้กำกับด้วยครับผมแล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเพลงนี้พี่ว่ามันแล้วแต่คนตีความแหละครับจริงๆแล้วคนเรามันมีหลายเรื่องราวเป็นเรื่องราวส่วนตัวนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็อยากให้ทุกคนลองไปฟังกันดูครับผม
มีส่วนช่วยในการดีไซน์เรื่องราวไหมครับ
ก็ที่จริงก็มีนะครับจริงๆจริงๆหลักๆก็เป็นพี work กับทางผู้กำกับอะไรเงี้ยครับผมมากกว่าว่าจริงๆเราอยากให้เรื่องราวของหนังสั้นเรื่องนี้มันเป็นไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตัดสินใจกันหลายๆรอบมากๆครับจนมาได้มาเป็นเวอร์ชันนี้ครับผมแล้วก็เป็นการจบที่จบประมาณนี้ครับ
พูดถึงเวอร์ชันนี้หน่อยเนื้อหามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างครับ
แต่เส้นเรื่องของ
คือเนื้อหาข้างใน short film ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นตัวละคร2ตัวนะครับชื่อคิดกับโชว์อย่างเงี้ยครับผมก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็พอรู้จักกันเยอะๆได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันกลายไปเป็น
อืม
เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนพอคนเรามันไม่ได้แบบมีอะไรเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบ
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาอะไรต่างๆมากมายอะไรเงี้ยความฝันมันก็มองกันคนละแบบนู่นนี่นั่นมุมมองของเราต่างๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเราได้กลับมาเจอกันในเวลาที่มันอาจจะเป็นเวลาที่มันผ่านไปแล้วเวลาที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับผมความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้กลายมาเป็นแบบความรู้สึกที่ดีต่อกันเป็นความผูกพันที่มีให้กันครับ
ภาพในหัวคิดไหมคะว่าคนที่จะมาเล่นร่วมกับเราด้วยต้องเป็นแบบไหน
เป็นใคร
ต้องเป็นใคร
ก็มีคิดไปหลายๆแบบหลายๆคนครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ได้คุยกับทางพี่เบลด้วยแล้วก็ทางพี่พุ่มกับด้วยครับผมก็เลยคิดว่าเป็นพี่นายดีกว่าครับ
request เองปะครับตกลง
อะไรนะคะ
request เองปะ
ไม่ได้ request นะ
เออแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงได้ร่วมงานกับพี่นายเป็นไงบ้าง
ได้ดีใจครับดีใจก็ได้มีโอกาสติดตามผลงานพี่งานแบบพี่นายหลายๆงานครับผมแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่นายก็ดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พี่รู้สึกว่า มันทำให้พี่ได้ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งเลยแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานกับคนหลายๆคนด้วยครับ
เขาถ่ายทอดความรู้สึกโดนใจเราไหมครับ
พี่นายเขาทำอะไรเขาขยับมือเขาโดนใจไปแล้วค่ะ
อ่า
พีพีซีนดราม่าค่อนข้างเยอะเราสื่อสารกันยังไงกับนาย
ก็ที่จริงมีการเวิร์กช็อปกันก่อนหน้าครับผมมีการทำการบ้านกับบทกันมา แล้วก็พยายามจะจูนหากัน เพราะว่าจริงๆเวลาพีกับพี่นายเนี่ยค่อนข้างจะ matching กันยากมากๆพี่นายเขาก็ค่อนข้างยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามจะทำสิ่งนี้ให้มันดีที่สุดครับ ก็อยู่ใน short film เส้นเรื่องเดิมครับ
นี่เลยจะเป็น พูดถึงซีนอารมณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
อารมณ์ก็จะมีแบบความรัก
อ่า
ก็จะมีแบบดราม่าอะไรเงี้ย
เออ
น้ำตา
ก็มันก็มีหลาย ๆ อารมณ์นั่นแหละครับ พยายามจะทำให้มันครบๆทุกอารมณ์ไปที่อยู่ในหนังสั้นเรื่องนี้ครับผมซีนอารมณ์ก็พี่นายเขาเก่งมาก ๆ ครับ อย่างวันที่ไปอะไรเงี้ย take สอง take เองพี่นายก็ได้แล้วครับ
เออแล้วซีนความรักล่ะ
อะไรนะคะ
มันเขินไหม
ไม่เห็นจะมีกุ๊กกิ๊กอะไรเลย
อ่า
มันก็แบบธรรมดาธรรมดา
มันมีแบบอารมณ์แบบบอกลงบอกรักอะไรอย่างงี้ด้วยสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เขินบ้างนิดหน่อยครับผมตอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแต่มันก็เป็นบทบาทอะไรอย่างเงี้ยที่พี่นายกับพีก็ทำมาเป็นตัวละครนี้แหละครับ
เอาเลย
ต้องเวิร์กช็อปไหมครับต้องเวิร์กช็อปไหม
อะไรนะครับ มาเวิร์กช็อปครับมีเวิร์กช็อปหลายๆซีนที่อยู่ในนี้ด้วยครับ
เวิร์กช็อปไปแล้วยังไม่เขินอีกเหรอยังไม่หยุดหายเขินอีกเหรอ
อะไรนะ ก็พี่นายเขาแบบน่ารักไง
อ่า
อะไรนะครับ คิดนานครับผมจริงๆตัวเพลงนี้แล้วก็โปรเจกต์นี้เราคิดกันมานานมากๆครับแล้วก็พยายามจะทำโปรเจกต์นี้ให้มันดีที่สุดครับผมเพราะว่า คือตอนแรกอ่ะเราแบบเราคิดเว่นไปเยอะมากอะไรเงี้ยจะเป็นแบบหนังสั้นแบบกี่นาทีจะเป็นใครจะทำกี่เวอร์ชันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็ได้มาเป็นตัวนี้ครับผม
ครับ เออ
อ่ะเราแพ้ความหล่อเขาไหมคะแบบโอ้โหดูในหนังสั้นหล่อมาก
แพ้ใครไม่แพ้ถ้าแบบแพ้พี่ใบเฟิร์นแหละ
อ่าให้คนเดียวเนาะให้คนเดียวเนาะ
ให้คนเดียวละกัน
เออ
เราคุยกันไหมกับใบเฟิร์นเรื่องนี้
อะไร
ชวนพี่นายมาเล่น
ก็ได้คุยครับวันที่ถ่ายอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าพี่นายเขาก็คุยกับพี่ใบเฟิร์นอะไรเงี้ยเราก็บอกขอคุยด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยครับผม
เราบอกเขาว่าอะไรคะ
คุยบอกว่าวันนี้ถ่ายงานกับพี่นายสนุกจังเลย
อันนี้เป็นการข่มหรือเปล่า
บอกเป็นการบอกเขาเฉยๆว่าแบบ
อ๋อเป็นการอวด
พี่นายน่ารักมากทำงานแล้วสนุกด้วย
เออ อ่า
อย่างเงี้ยครับผม
เห็น
ถ่ายกันจริงๆ2 วันครับผม
เห็นได้ production ดีอย่างพวกพี่นี่มาช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ได้อะไรนะ
แบบว่าได้มาช่วยด้วยพี่เบล
ใช่ครับผมก็จะมีพี่สองเป็นผู้กำกับได้มาทำงานด้วยครับจริงๆตัวพี่เองกับพี่สองได้มีโอกาสทำงานกันหลายๆงานแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นงานโฆษณาบ้างงานอย่าง
อืม
มิวสิกวิดีโอมันดีเลยอย่างเงี้ยครับตอนได้พี่สองมากำกับด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบคนละ mood and tone กับสิ่งนี้เลยแล้วพอเรารู้ว่าจริงๆแล้วพี่สองเองเนี่ยเขาก็จบฟิล์มมาด้วยเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาก็ยังไม่เคยทำเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ความใหม่ตรงนั้นด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้ชวนพี่สองมาทำงานตรงนี้ครับ
อืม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 
จริงๆ short film เรื่องนี้เส้นเรื่องมันมาจากเพลงของเราเนอะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเพลงของเราซิงเกิลนี้เนื้อหาก็จะเป็นแนวนี้เลย
ใช่ครับผมก็จริงๆเพลงก็จะเล่าอย่างเงี้ยแหละครับว่า จริงๆเหมือนคนเราแบบผ่านความสัมพันธ์ที่มันอาจจะล้มเหลวมาอาจจะแบบว่าล้มเหลวในความสัมพันธ์มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าณตอนเนี้ยที่เรากำลังมีความรักที่ดีอยู่เราก็อยากจะ ให้มันดีไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม
อ่า
มีชีวิตเราใส่ไปไหม
อะไรนะ
มีชีวิตเราใส่ไปได้ปะ
พี่โสดอะเซ
อ่ะจริงๆเพลงนี้เจฟเป็นคนแต่งใช่ไหมเจฟเป็นคนแต่ง
อันนี้
สาระไม่ได้เลย
จับไป
เจฟครับ
เออ
ได้ทำงานกับพี่เจฟครับผมแล้วก็ เคยทำงานกับพี่เจฟแล้วเป็นที่เป็น mentor ด้วยกันที่ใน 789 ใช่ครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานด้วยกันก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็พี่เจฟเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้ว จริง ๆ แบบเราบีฟกับเขารอบสองรอบอย่างที่พี่เจฟให้สัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเขาก็ได้คอนเซปต์นี้กลับมาเลย แล้วก็เป็นคำที่พี่รู้สึกว่าเออมันตรงกับเรื่องราวที่เราต้องการอยากจะเล่าด้วยครับ
เราเล่าเรื่องอะไรในชีวิตของเราให้เขาฟังบีบอะไรให้เขาฟังเขาถึงแบบเฮ้ยออกมา
บอกว่าโสดทำไง
อันนี้เกี่ยวกับงานใช่ไหมพี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับงาน
ก็บีฟกับเขาแหละครับว่าจริง ๆ แล้วแบบเหมือนตัวพี่เองพี่ก็อยากจะเล่า part หนึ่งของชีวิตพี่ที่ก็มันก็เป็น part หนึ่งที่แบบคนเราไม่มีความสุขความเศร้าอะไรเงี้ยปนๆกันไปอะไรเงี้ย part หนึ่งของพี่พี่รู้สึกว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยอยากให้มันไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่กลับมาเป็นแบบเสียใจเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับผมจนพี่เจเขาก็ได้คำนี้ออกมาครับ
แต่เพลงของเจฟส่วนใหญ่จะต้องตีความหลายชั้นหน่อยนะกว่าจะเข้าใจ
ครับ
ค่อนข้างจะลึกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สำหรับแปลว่าเพลงของพี่เป็นไง
เราก็เลยทำหนังสั้นเข้ามาก่อนไงแล้วเพื่อให้แบบทุกคนอาจจะเข้าใจความหมาย message ที่เราต้องการจะสื่อสารมากขึ้น
เห็นหนังสั้นไปแล้วแล้วเพลงล่ะครับจะตามมาเลยไหมครับ
ครับ เพลงที่จริงปล่อยไปแล้วตอนนี้เลยในสตรีมมิ่งครับ สามารถฟังได้เลย แล้วก็ MV เนี่ยแหละครับ ที่จะปล่อยวันที่ 19 ครับ
เดี๋ยวกลับไปที่นักแสดง
มันเหมือนกับอันนี้ไหม
ก็จะมีซีนเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
กลับไปนักแสดงนิดนึงการเลือกเพราะว่าพี่เองก็มีแฟนคลับแฟนนอกจากไทยเองต่างประเทศก็มี
ครับ
การเลือกนักแสดงจะมาร่วมในผลงานแต่ละอย่างมันต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับพี่
คือ ก็หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะครับผมจริง ๆ แบบพยายามเลือกให้มันตรงคอนเซปต์เพลงมากกว่าครับคือเรามองคอนเซปต์เพลงเป็นหลัก เรามองเนื้อหาที่เราต้องการสื่อสารอะไรเงี้ยเป็นหลัก แล้วก็เราคิดว่าจริง ๆ แล้วสิ่งเนี้ยเราอยากจะได้เคมีใหม่ ๆ ด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราทำงานใหม่ ๆ เราอยากจะให้มันความรู้สึกใหม่ตลอดเวลาให้มีความรู้สึก fresh กับงานของเราตลอดเวลาเราก็เลยพยายามเลือกคนใหม่ ๆ มาเล่นด้วยตลอดครับ
ผลงานอยากจะให้ worldwide เลยไหมคะอยากจะให้เป็นกลุ่มจีนหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้ถูกใจแฟนๆ ทุกคนมากกว่าครับผมไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยหนังสั้นเรื่องนี้จะไปถึงแบบระดับนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแค่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำงานตรงนี้ให้มันดีที่สุด แล้วก็หวังว่าแฟนๆ ทุกคนที่ได้รับดูครับได้รับชมก็หวังว่าจะชอบกันครับ
ตอนนี้ก็เริ่มปั่นวิวได้แล้วเนาะ
ก็เริ่มปั่นวิวได้แล้วครับ ก็สามารถไปปั่นวิวหนังสั้นกันได้แล้ว แล้วก็รอ MV ออกวันที่ 19 ครับผม แล้วก็อย่างที่มีประกาศไปว่าจะมี Exhibition ด้วยครับ
ก็ฝากไว้เลยเนาะ
ได้ครับ ยังไงก็ฝากนะครับ เป็น short film นะครับ เส้นเรื่องเดิมนะครับ ผมปล่อยไปแล้วที่ YouTube Channel PP Krit Entertainment นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับผม แล้วก็ MV นะครับ จะปล่อยมาวันที่ 19 นะครับ Streaming ก็เพลงนี้นะครับ เส้นเรื่องเดิมก็สามารถรับชมรับฟังได้ทุกช่องทางเลยครับ
อ่ะพี่จ๋าก็คือแต่ละงานของเราก็คือพระเอกทุก MV ก็คือหล่อหมดเลยใช่ไหม
ขั้นเทพ
เราก็ตั้งใจเลือกไงแล้วเราก็รู้สึกว่า
เอออันนี้มันมีความชอบใส่ไปนิดๆไหมในการนำเสนอ
ไม่มีเรื่องส่วนตัวอะไรเลยทุกอย่างเป็นแบบงานล้วนๆ
อ่า ตอนที่คุยอะไรเงี้ยเรามีนำเสนอเขาไหมแบบว่าเราอยากได้คนนี้อยากร่วมงานกับคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับมีคุยกับทีมหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆแบบเราก็คุยกันเยอะมากๆเรื่องจะเลือกคนมาแบบเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราต้องดูด้วยว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนเคมีเรากับเขาเราสามารถไปด้วยกันได้ไหมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรียกว่างานต่อไปคือว่าคาดหวังแล้วนะว่าหนุ่มหล่อคนไหนจะมาเป็นพระเอก
พี่ณเดชน์อะเหรอ
เออ
เออ
เอา
ก็พูดเลยเหรอ
อันนี้หลุดเหรอ
แล้วหรือแล้ว
อันนี้คือ
ไม่ได้ อะไรนะ
หวังไว้
อันนี้คือขอเขาผ่านสื่อ
อ๋อ
แล้วพี่ณเดชน์คิวว่างก็มาเล่นให้ด้วยนะ
เออแต่พี่ขอทีไรก็ได้ทุกอย่างเลยนะ
นั่นน่ะสิพี่ณเดชน์
เออ
รอลุ้นเลยได้ไหมคะ
อะไรนะก็ ในอนาคตละกันครับผมยังไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ มี
ซิงเกิลที่สี่จะต้องตามมาแล้วไงถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีซิงเกิลที่ถัดปล่อยถัดมาครับผมเพราะว่า
มีวางไว้ไหม
อันนี้วางไว้เป็น EP เหมือนของบิวกิ้นครับอันนี้ก็จะเป็น5เพลงเหมือนกันนี่เพลงที่3ครับผม
เออแล้วมีวางให้พี่ณเดชน์ไว้อย่างว่าอยากจะเป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไง
อะไรนะ พี่ณเดชน์พี่วางให้ทุกวันนะ
เออ
พี่เคลียร์บาร์บี้
แค่พี่ณเดชน์พร้อม
ก็มีแล้วล่ะ
เอาคิวงานทั้งหมดออก
อ่าเฮ้ยแล้วพระเอกคนอื่นจะไม่น้อยใจหรอพระเอกคนอื่นจะไม่น้อยใจหรอ
อะไรนะฮะ ทุกคนคนอื่นพี่อเล็กพี่ก็มีให้ทุกวันพี่ไมค์พี่ก็มีให้ทุกวัน
อ่า
อ่า
เออ
พี่นายพี่ก็มีให้ทุกวันครับ
แบ่งเวลาได้ใช่ไหมคะ
ออกสื่อ
อะไรนะฮะ
แบ่งเวลาได้ใช่ไหม
พี่รักทุกคนค่ะ
เออ
บิวกินว่าไงบ้างคะบิวกินบ้างเพลงนี้บิวกินว่าไงบ้าง
บิวกิ้นเหรอครับก็จริงๆตอนที่ไป fan meeting ด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสดู draft ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบิวกิ้นเขาบอกว่าก็ดีนะเขาชอบแล้วก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันก็ใหม่มากเพราะว่าตัวพีเองพีปกติเราทำเพลง medium ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นวิธีการร้องอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่แบบทำเพลงช้าแล้วก็ เป็นเพลงที่แบบสื่ออารมณ์เยอะๆอะไรเงี้ยบิวกิ้นก็บอกว่าเขาก็ชมเราแบบทำได้ดี
เขามีให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ก็มีนะครับเขาก็แบบเอ้ยลองแบบนี้ไหมตอนเปิดเพลงให้ฟังแรกๆอะไรเงี้ย draft แรกๆก็บอกว่าเธอลองแบบเปลี่ยนตรงนี้สิเธอลองทำอย่างนี้เพิ่มสีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เชื่อฟังเลยปะครับ
อะไรนะคะ
เชื่อฟังเลยปะ
เอาไปนำไปใช้เลยนะคะ
ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
อ่า
ก็มันคนละสไตล์คนละแบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำใน
อืม
part ที่เขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นในมุมมองของเขาอะไรเงี้ยมุมมองเราก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับผม
ช็อตฟิล์ม
อะไรที่มันดีก็ปรับแก้ตามที่เขาบอกครับ
ช็อตฟิล์มเขาได้ดูยังพี่
ได้ดูครับได้ดูแล้วก็จริงๆไปดู draft พร้อมกันที่ญี่ปุ่น
คิดว่าส่งให้ดูคนแรกเลย
อะไรฮะ
คิดว่าส่งให้ดูคนแรก
เปิดดูพร้อมกันกับทีมเพราะว่าแบบเหมือน
อ๋อ
draft ส่งมาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดูพร้อมกันไหมไหนๆก็แบบเราจะได้มีแบบ feedback ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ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 